When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
สวัสดีครับก็อยู่ผมtitiwatGamerก็อยู่ในเกมเศรษฐีของญี่ปุ่นครับก็ผมจะมาเปิดลูกบาศก์สุดยอดเพชรครับ ใช้เพชรถึง 1,000 เพชรในการเปิดเลยครับ ก็ของไทยแค่1เพชรเองครับของญี่ปุ่นเยอะเลยก็ผมจะเพชรที่ไหนไปเปิดแล้วเนี่ย ก็ผมขอตัดไปเลยครับมาดูกันครับว่าจะได้กี่เพชรครับ20 เพชรครับรอตั้งนานครับได้แค่20เพชรเองครับ ซึ่งของไทยได้ตั้ง70เพชรครับ ก็ผมมีลูกบาศก์ลิงอยู่ครับลองมาเปิดดูครับ ก็ปกติครับได้การ์ดเฮดบวกครับ โอเคครับก็คลิปนี้ผมก็ตั้งใจจะมาทดสอบดูครับ ว่าการสุ่มแจ็คพอตของเซิร์ฟญี่ปุ่นครับโดยการใช้1กุญแจจะได้ของดีหรือเปล่าครับในนอกอีเวนต์ครับ ซึ่งเราสามารถ สุ่มแจ็คพอตต่อได้ครับถ้ากุญแจหมดครับโดยใช้เพียง5เพชรเท่านั้นครับ ก็จะได้เหมือนของ1กุญแจเลยครับก็มาดูกันครับว่าจะดีหรือเปล่าครับคลิปนี้ มีตั๋วสุ่มที่ข้างล่างด้วยครับสุดยอดไปเลยครับ5เพชรครับ ก็ผมจะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับปล่อยคลิปยาวๆไปครับก็ขอบคุณที่รับชมครับผมขอกล่าวจบคลิปไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ดูกันยาวๆเลยครับ